โอเคป้าย
หนึ่งสอง
โอเค
อ่ะครับเป็นไงบ้างครับ
แต่งวันที่19ครับ
เออ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
เพิ่งผ่านมา
3 วันประมาณ3 วัน
อืม
3 วันครับ3 วัน
เป็นไงบ้างครับมันเปลี่ยนจากชีวิตเดิมเราอย่างไงบ้าง
<laughs> ก็นี่มีแหวนขึ้น มีแหวนแล้วก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรครับมีสถานะทางสังคม
อืม
<laughs> มีภรรยาแล้ว
มันคือถึงเวลาสักทีใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นขอตอนที่วันวาเลนไทน์
เขินมากเลยตอนนี้ <laughs> ก็คือ ขอมีไว้นานแล้วนานแล้วก็หลายๆคนก็ ถามไถ่ตลอดว่า เอ๊ะมีแต่งมีอะไรหรือเปล่าจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับแต่ว่าด้วยเรื่องเลิกแล้วก็เรื่องโควิดอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องเลื่อนมา
อืม
feel ป้ายแดงตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับ
อืม
วันนั้นมันก็นอนไม่หลับใครนอนหลับก็บ้าแล้วพี่ <laughs> ผมว่าก็ทุกคนน่าจะตื่นเต้นนะถ้าใครที่เคยแต่งงานแล้วก็ผมว่า
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วฮะ
ค่ะ
<laughs> จะบอกใครที่เคยแต่งงาน
หายังไม่เจอเลยค่ะพี่
<laughs>
ก็เดี๋ยวก็เจอครับเดี๋ยวก็เจอครับอวยพรนะครับอวยพรนะครับ
วิสาธุ
ก็
สรุป
เป็นยังไงบ้างใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แบบว่าพอมันมาเข้าสู่ในฐานะอีกชีวิตคู่
คือผมว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรเท่าไหร่จน
อืม
ไม่ได้เรียกว่าเจอด้วยตัวเองหรอกแต่ว่าผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะข้อแรก คือ ก็มีอะไรเปลี่ยนรู้สึกได้แล้วก็รู้สึกดี ที่มีคนรักเราขนาดนี้เพราะว่า ตอนแรกผมก็กลัวว่าแบบว่าเขาจะอยากมาหรือเปล่าเขาจะอยากอะไรหรือเปล่าแบบโอ้โหกลายเป็นแบบว่า แบบพี่เล็กพี่ขัน พี่หนึ่งคุณเนี่ยคุณไม่เคยเห็นหนึ่ง ETC ร่างนั้นแน่นอนอ่ะ
คนที่เรารักมาแสดงความยินดีกับเราหมดเลย
<laughs> ใช่คนที่เรารักใช่ที่เคยทำงานแล้วที่เราเคยร่วมงานที่เคยแบบ เต็มที่เขาเต็มที่กลับมาแล้วธีมมันค่อนข้าง
อืม
ไม่ปกติมนุษย์นะครับ มันก็ธีมปาร์ตี้เจ้าพ่อครับแต่ทุกคนก็แบบว่า
วันนี้เจ้าพ่อจัดเต็มมาพี่
ตอนแรกก็นึกว่าแบบทุกคนแบบว่าจะแบบไม่อินหรือเปล่ากลายเป็นวันนั้นคือโหใช่ครับแม้
วันนั้นมีความสุขขนาดไหนคะพี่
ผมรู้สึกว่า มันมีความสุขเพราะว่า มันก็ต้องระดับ มากอะครับเพราะว่าทุกคนรัก รักรักเรา
อืม
อืม
มากๆจริงๆ
ถึงขั้นน้ำตาซึมไหมครับพี่วันนั้น
ต้องเมาก่อนอะ <laughs> วันนั้นเมาก่อนเมาแล้วร้องไห้จำได้
อ๋อ โอเคถ้าเมาเราก็จะสามารถ
ถ้าเมาแล้วร้องไห้เหรอ
เข้า
<laughs> ไม่ครับมันเราคุยกันตั้งแต่แรกว่าเราไม่อยากฟูมฟายมากไม่อยากแบบ
อืม
เออ
ว่าแบบมานั่งโพสต์เป็น10โพสต์อะไรอย่างเงี้ยผมกลัวแบบ คนรำคาญอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
เออ
กั้นไม่ได้หรอกครับ
ครับ
พอมันเป็นความรู้สึกดีๆที่ส่งมาจริงๆนี่ผมก็อยากขอบคุณทุกคนแล้วก็
ครับ
ขอโทษ ที่ ขาดตกบกพร่องไปเพราะว่าหลายคนที่เราไม่ได้ชวนมาเราก็รู้สึกแบบบางคนแบบ เสียใจที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ครับ
แต่ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่ส่งความปรารถนาดีมาให้ที่เชียร์ที่ ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ช่วย เขาเรียกว่าอะไรอะครับผมไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ถ้าไม่มีคนช่วยอะไรเยอะขนาดนี้
อืม ถ้าไม่มีคน support ใช่ไหมพี่ตอนนี้เป็นเจ้าบ่าย
ใช่ครับใช่ พี่ ฮะ
ป้ายแดงแล้วก็คือทำงานเต็มที่เต็ม steam เลยเหรอครับ
กลับมาโลกมนุษย์แล้วฮะเพิ่งกู้ร่างได้เมื่อวาน
อืม
<laughs> ก็ คืนนั้นมันก็หนักหนาสาหัสมากจริงๆนะครับเพราะ
เออ
ว่าก็ปาร์ตี้กันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มันผมตั้งชื่อไลน์กรุ๊ปตอนที่คุยงานไว้ว่าผมก็ตั้งเล่นๆนะวันนั้นผมดูหนังแอคชั่นแล้วผมก็ตั้งว่าแต่งแล้วก็ระห่ำแล้วก็เดือดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่ละคำเดือนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาด
เดี๋ยวไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวไปพาดหัวแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจว่าแบบว่างานแต่งมันเลวร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกคนสนุกเต็มที่แล้วก็ดีใจที่เราไม่ได้ขัดตกบกพร่องเรื่องอาหารการกินเรื่องเครื่องดื่มเรื่องอะไรอย่างงี้ก็
เออ
เจ้าสาวก็สุดแบบเต็มเบอร์เหมือนกันไหมฮะวันนั้น
ดีใจ เต็มเบอร์ครับเต็มเบอร์ครับเต็มกราฟครับเต็มกราฟ
เออ <laughs>
หลังจากนี้เราวางแผนกับการเป็นชีวิตคู่ยังไงบ้างครับ
อืม ก็เที่ยวก่อนครับ <laughs> เที่ยวเที่ยวก่อนน่าจะเที่ยวก่อนสักปี2ปีเต็มที่
อ๋อมีความสุขกันสองคนก่อนใช่ไหม อืม
ปีหน้าถ้ามี โอกาสว่าจะไปจอร์เจียไปขี่มอไซค์ที่จอร์เจีย แล้ว
อืม
ขี่มอไซค์ด้วย
ก็ ใช่ใช่มันมีทริปขี่ ดูเลยผมชอบขี่มอไซค์
ครับ
เขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมชอบก็ต้อง
แต่เขาโอเคกับการทำงานของเราใช่ไหมพี่เพราะว่าตอนนี้เราก็เหมือนกลับมาเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตแบบเต็ม steam เหมือนกัน
โอ้เขาโอเคครับโอเคมากเลยฮะเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาตอนโควิดเขาไม่โอเคเลย
เออ
<laughs> เพราะว่าหมายถึงว่าเราเขาก็มองเห็นเราตลอดแหละครับว่าแบบ เป็นแบบรักกิจกรรมรัก activity อยู่แล้วแล้วพอแบบว่าได้กลับมาเล่นดนตรีได้กลับมาเจอพี่ๆได้กลับมาทำงานเงี้ยแบบ เขาจะเห็นชัดเจนแล้วว่าแบบค่อนข้าง คึกเป็นพิเศษ
ถามถึงความพร้อมเขาหรือยังในการซ้อนท้ายมอไซค์เราไปจอร์เจีย
อ๋อเขาไปมาแล้วครับ <laughs> เคยพาเขาไปวนรอบประเทศมาแล้วครับก็น่าจะ เป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ
ไปไกลสุดที่ไหนอะครับ
เคยพาไป เออรอบเส้นเขตประเทศช่วงบนก็น่าจะเรียบร้อยละ
ประเทศข้างบนนี่คือ
ฝั่งแม่เสลียงอะครับขึ้นด้านซ้ายไปเชียงราย
แม่ฮ่องสอนพม่าเหรอ
แล้วก็ลงมาฝั่งขวาไอ้นั่นฝั่งขวาผมไปคนเดียวแต่ว่าเคยพาไปปลายเขาก็อินนะก็อิน
คือประเทศเพื่อนบ้านเหรอครับ
ยังครับยังครับยังครับ
อ๋อยัง
ยังครับ
เออ แล้วเรื่องน้องอะไรอย่างงี้มีคิดไหมครับสำหรับคู่เราหรือว่าเรายัง enjoy กับชีวิตคู่อยู่
อืก็อยากมีนะครับ
หรอ
อยากมีแต่ว่าให้เที่ยวก่อนละกันเที่ยวก่อนละกัน
อืม
เราได้ตั้งไว้ไหมว่าจะต้องมีแบบเมื่อไหร่อย่างเงี้ย
ผมว่าอีก2 ปีก็น่าจะโอเคนะ
แต่ถ้ามาก่อนล่ะ
หรอ
<laughs> ก็ยินดีฮะยินดีฮะยินดี
จริงเหรอ
อุ้ย <laughs> เห็นภาพเลยพี่ <laughs> เห็นว่า
เริ่มผลิตยังเริ่มผลิตยังครับ
ไม่ได้มีหมุดหมายหรือว่า
อืม
แบบตารางอะไรขนาดผมเขินมากเลยหน้าผมแดงมาก
เออ
อย่าเขิน
ให้ผมเล่นคอนเสิร์ตอีก10รอบดีกว่า
<laughs> ร้องเพลงง่ายกว่าใช่ไหมครับ
<laughs> ง่ายกว่า เออง่ายกว่าง่ายกว่าก็ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่เชียร์ที่แบบ
ให้ความสนใจ
แบบเอาใจช่วยหลายคนแบบ
อืม
ไม่ได้มาก็แบบส่งโน่นนี่นั่นมาสนับสนุนกันใจดีมากๆจริง
อยากมีสักกี่คนดีคะน้อง
ๆคนเดียวครับก็น่าจะดีนะฮะ
จะได้
เคยไปดูหมอมาบอกว่า จะมีคนเดียวแล้วจะเหมือนผมมาก
จริงเหรอได้เลือดพ่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงแต่เขาบอกว่าจะเหมือนผมมาก
อืม
ก็สนุกเป็นเรื่องขำๆคุยกัน
เขาทักมายังไงคะแต่งปุ๊บได้ปั๊บอย่างงี้ป่ะ
ไป น่าจะยังครับน่าจะอีกสักพักก็แต่เขาจะเหมือนพ่อมาก
ครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันดีไม่ดี
จะได้เห็นน้องจอร์เจียเหรอครับ
<laughs> โอ้ยไม่จอเจียไม่จอ
เขาบอกว่า 2 ปี
เออ
เจีย
เขาบอกว่า2 ปีไง
หรอ
ก็ไม่พี่บอกเอง
ตั้งชื่อไทยดีกว่าตั้งชื่อไทยดีกว่าตอนแรกอยากให้ชื่อมะเขือ
อืม อุ้ยเกินไป
เอามาคือ
เกินไปเมื่อเกิดเลยเหรอ
เพราะว่าผมไม่ได้ให้ดอกไม้เขานะตอนผมจีบอ่ะ
เออ
ผมปลูกมะเขือเทศ
มันมีความหมายอะไรมีความหมายอะไร
อ๋อ
ก็คือผมปลูกมะเขือเทศใช้เวลาปลูก70วัน
มะเขือเทศ โอ้
ตอนที่ผมเจอเขาแล้ว ผมก็ถามเขาว่าแบบ โอ้ยเขินเลยมัน
<laughs>
<laughs> ศิลปินร็อกนะพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลายคนรู้แล้วแหละก็คือ ผมว่าประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยจีบเขาเนี่ยกำลังน่าจะกำลังดีแล้วก็ถามเขาว่าชอบกินอะไร
อืม
เขาก็บอกว่าชอบกินมะเขือเทศ เราก็ไปเอาซื้อมะเขือเทศมาปลูกเป็นร้อยต้นเลยตายหมดเลยเหลือประมาณ 3-4 ต้นแล้วมัน ก็ได้ผลจริงๆนะผมแชร์ไว้ใน Facebook แหละ
ก็ขนทั้ง3-4ต้นนั้นไปให้เขา
ก็เขาก็เอาไปกิน ทำเป็นไข่เจียวมั้งตอนนั้น
ฟังว่าแล้วกินด้วยกันไหมครับ
ได้กินนะครับมันเปรี้ยวมากเลยดิน <laughs> ก็เลยอยากคือคุยเล่นๆว่าอยากให้ลูกชื่อมะเขือ
เออน่ามะเขือเทศน่ารักอยู่
เวลามันไปตอบหน้าชั้นไงเวลาบอกว่า
เออ
มีเขาเรียกว่าอะไร
มันมีที่มาที่ไป
มันมีบอกว่าทำไมพ่อถึงตั้งชื่อมึงว่ามะเขือ
เออ
โทเมโร่
อะไรเงี้ย ก็บอกว่า
<laughs>
แต่มันน่าอายเนาะไม่รู้ว่าตลกหรือเปล่า
ก็เป็นอีกมุมมองอีกมุมหนึ่งที่เราแบบโรแมนติกอย่างนี้เหรอคะอย่างเงี้ย
อย่างนี้เรียกโรแมนติกไหมพี่
โรแมนต
<laughs> แ
เออม
ิก
ล้ว
าก
ก็โรแมนติกก็ได้โรแมนติกก็ได้โรแมนติกก็ได้
มันเป็นการแบบ
ยอมแล้ว
แล้วเส้นทางของดนตรีล่ะครับ
ก็ เหมือนเดิมครับ
ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม็
ก happy กับวงมาก วันนั้นก็ได้มีการคุยอะไรหลายๆอย่างจริงคือเราเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรมันดูกระด้างอ่ะ แบบกลุ่มเด็กชายมันไม่ค่อยแสดงออกอะไรกันอยู่แล้วแต่โอ้โหวันนั้นผมดีใจมาก ที่วงแบบ เต็มที่มาก
อืม
พี่ปิติใส่เสื้อโค้ทมางานแต่งตอนเช้ามันร้อนมากแต่แบบว่าทุกคนก็แต่งตัวเป็นเจ้าพ่อกันมาก็
ตามธีมในงานแต่งเรา
ใช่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 ขอบคุณครับขอบคุณมากๆจริงๆก็โลโมโซนิคน่าจะมีโปรเจกต์พิเศษ
เป็น
ใหญ่มาก ครับ
ครับ
ช่วงปลายปี
คอนเสิร์ตเหรอครับ
ผมว่าใหญ่กว่าคอนเสิร์ตอีก
ว้าวคือ
อุบไว้ก่อนนี่ <laughs> ใหญ่กว่าคอนเสิร์ตใหญ่กว่าคอนเสิร์ตก็
คืออะไรใหญ่ๆกว่าคอนเสิร์ต festival เหรออะไรอะ
รับรองว่า แฟนๆน่าจะ น่าจะน้ำตาไหลได้นี่
จะสามารถแย้มๆให้แฟนๆได้รู้เมื่อไหร่ครับ
Comeback เหรอ
เป็นสิ่งที่ทำเพื่อแฟนเพลงครับ
อืม
ที่เขาเรียกร้องเหรอครับ
ใช่ผมจะแก้ผ้าให้แฟนเพลงดู <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะ
เลิศ เลิศรอดู
ก็ แบบฝาก ใบ้ๆผ่านทางนี้แล้วกันว่า
เออได้ครับ
จะเป็นสิ่งที่ทุกคนถามหาแล้วก็ ผมว่าดีกว่าคอนเสิร์ตใหญ่อ่ะ
การกลับมาของ
การกลับมาของถูกต้องครับ
จุดจุดจุดโอเค
ถูกต้องครับถูกต้องฮะอะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง
นอนหนู โอเค
โอเค
รู้
อะไร
เนาะโอ
เรื่อง
บางอย่าง
เคคร
ขอบคุณนะคร
ับ
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ